กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ เก่งไปไหนมาเหมือนเดิมนะครับก็ คลิปนี้ก็พามารีวิวพามาดูมาแนะนำ ระบบสองลูกเตะนะครับแบบโคมิกจิวนะ นี่นะครับอันนี้ก็กำลังเครื่องมันก็หายไปนะครับก็กำลังรอทำเรื่องอยู่ครับช่วงนี้ เดี๋ยวรอทำเรื่องอันนี้ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆที่ผมสร้างนะครับ เผื่อใครอยากเอาไปทำตามก็ทำได้นะครับทำต้นแบบผมก็ได้นะหรือจะเอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะมารีวิวเบรกด้วยนะครับนี่ ระบบเบรกก็อย่างเงี้ยครับเนี่ย อันนี้ระบบเบรกผมใช้สายเบรกสยามไอ้สายคลัตช์สยามนะครับ นี่สายคลัตช์สยามก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับหาอะไรง่ายครับถ้าสายมันตายแล้วก็แถมไม่เสียงดังเลย ถ้าสายมันตายแล้วก็ไปซื้ออะไรสายใหม่มาใส่ได้นะครับ นี่ ทำก็ไม่ยากนะครับก็ประมาณนี้ อันนี้ของผมมันไม่มีนะล็อกกลางผมเลยต้องผ่านะครับ นี่นะครับเดี๋ยวโยกให้ดู อันนี้รอบช้านะครับรอบช้าก็จะดึงลูกล่างขึ้นนะครับ นี่รอบช้านะครับอันนี้ นี่ว่างนะครับ อันนี้รอบเร็วนะครับก็จะลูกสร้างก็จะขึ้นนะครับเห็นไหม ครับมันโหมบขึ้นโหมบลงอันนี้ก็เบรกง่ายๆจะให้ดูทุกจุดเลยนะครับ สายก็เบรกไม่ยากนะครับก็ทำง่ายๆเอาเห็นไหมครับมันมืดนะ มันสะท้อนแสงครับตรงนี้มองไม่เห็นต้องขออภัยด้วย นี่ครับก็ทำอย่างนี้เลยนี่นะ นี่ครับ ก็เอาเหล็กมาผ่านะครับผ่าเข้าไปเลย เหล็กที่มันมีรูนะครับก็ผ่าเข้าไปแล้วก็เอาน็อตมาเชื่อมตรงนี้นะครับ สายก็นี่ไล่ไปอย่างนี้มันก็ยาวเกินไปหน่อยอันนี้ผมทำง่ายๆตรงเนี้ย ที่จริงผมจะผ่าอย่างนั้นแหละครับแต่ผมทำง่ายๆใช้ไปก่อนเลย ผมเลยเชื่อมใส่อย่างนี้ไปก่อน นี่ครับอันนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแกนโชคนะครับแกนโชคอันนี้ก็เหล็กฉาก เหล็กฉากก็ใช้ลูกหมูผ่าทั้งหมดนะครับไม่ได้เจาะได้เลย นี่ก็เหล็กฉากเชื่อมก็ไม่ค่อยสวยนะครับอันนี้ก็เป็น แกนเพลามอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ร้อยเข้ามานี่ แต่ว่าฝั่งนี้ผมไม่ได้ใส่บูทนะครับมันเลยโยกนิดนึงแต่ฝั่งนี้ผมใส่บูทนะ ไม่โยกครับอันนี้ก็ใส่สปริงนะครับให้มันดึงกลับ ให้มันดึงกลับด้วยกล้องไม่โฟกัส นี่ครับตรงนี้ก็ง่ายๆนี่ครับเหมือนกันครับ เหมือนกับที่เขาทำกันนะครับ อันนี้ยังไม่ดีนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อนี่มาไอ้ข้างล่างเนี่ย มันไม่ใช่ของมันผมสร้างนะครับมันไม่ได้มาตรฐานมันเบรกไม่ค่อยดี มันก็ยังไม่ได้ลองขับหรอกครับมันก็ยังไม่รู้เหมือนกัน มันไม่สวยครับแค่นั้นแหละ อันนี้ก็นี่ครับโยงง่ายๆเลย อันนี้ผมยังไม่ได้ทำตัวปรับนะครับอันนี้ผมทำ ตอนนั้นรีบนะครับทำให้มันเสร็จๆนะครับ อันนี้ก็ผ่าโครงเข้าไปนะครับ กล้องไม่โฟกัส ผ่าขึ้นมานิดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ผ่าเหมือนกัน นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ เศษเหล็กบ้านผมก็จะเยอะๆหน่อยครับ อันนี้ก็เป็นนี่ครับน็อตนี่ก็ที่เปลงไง อันนี้กำลังทำเรื่องหาเครื่องอยู่นะครับ คัลเลอร์ก็เอาไปขนข้าวอยู่นะครับ โอเคนะครับคลิปผมก็มีประมาณนี้แหละโอเคนะครับเผื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากจะทำนะครับ เอาไปทำตามได้เลยนะครับหรือ จะเอาไปประยุกต์เป็นแบบของตัวเองก็ได้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ